หลังรัฐประหารปี 2501 จอมพลสฤษดิ์ธนรัชต์ก้าวขึ้นสู่อำนาจ ตั้งคณะปฏิวัติยุบสภาและออกธรรมนูญการปกครอง พ.ศ. 2502 ที่มีมาตรา 17 ให้อำนาจนายกรัฐมนตรี สั่งลงโทษได้โดยไม่ต้องผ่านศาล ถูกใช้จริง เช่นการสั่งประหารครองจันดาวงศ์นักการเมืองผู้คัดค้านรัฐประหาร สฤษดิ์ครองอำนาจอย่างเบ็ดเสร็จ แต่เมื่อถึงแก่อสัญกรรมวันที่ 8 ธันวาคม พ.ศ. 2506 กลับเกิดเรื่องที่สั่นสะเทือนประเทศ จอมพลถนอมกิตติขจร ผู้สืบทอดอำนาจออกคำสั่งวันที่ 20 พฤศจิกายน 2507 ให้ยึดทรัพย์สินของสฤษดิ์และท่านผู้หญิงวิจิตรารวมทั้งบ้านที่ดิน หุ้นและเงินฝาก โดยรัฐอ้างมูลค่าความเสียหายกว่า 435 ล้านบาท และคิดดอกเบี้ยจนเป็นกว่า 574 ล้านบาท ต่อมาออกคำสั่งเพิ่มเติม ยอดรวมสูงถึง 604 ล้านบาท เหตุการณ์นี้ไม่เพียงเปิดโปงความมั่งคั่งผิดปกติของผู้นำเผด็จการ แต่ยังสะท้อนว่าอำนาจที่ไร้การตรวจสอบนำไปสู่การปกครองด้วยความกลัว การประหารฝ่ายตรงข้าม และการสะสมผลประโยชน์ส่วนตน จากผู้นำที่ถูกยกย่องในตอนแรกสุดท้ายถูกจารึกว่าเป็นเผด็จการที่ทิ้งมรดกแห่งความหวาดกลัวไว้ในสังคมไทย